ฮัลโหลทุกคน วันนี้พลอยอยู่กับแชรินนะคะเหมือนเดิม อุ๊ย <laughs> ฮัลโหลทุกคน วันนี้พลอยอยู่กับแชรินเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินเล่นกัน แล้วก็เข้าไปในเมือง ไปดูว่าช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ เพราะว่านี่กำลังจะเป็นเทศกาลอีสเตอร์นะคะ วันอาทิตย์นี้ ไปเลย แล้วก็เข็นรถเข็นไปเหมือนเดิม ตึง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  โอเค หนึ่งสองสาม อืม อ่ะฮะโอเค มาที่สวนแถวๆบ้านนะคะ อีสเตอร์นะคะ ก็คือเป็นเทศกาลที่สำคัญของชาวคริสต์ที่อังกฤษนะคะ ก็หลายๆประเทศก็มีอีสเตอร์แหละเนาะ ทางที่อังกฤษเนี่ยก็มีอีสเตอร์เหมือนกัน ซึ่งอีสเตอร์ก็จะเป็นวันที่พระเยซูกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ถูกตรึงกางเขนไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นวันที่ชาวคริสต์เขาจะเฉลิมฉลองกัน แล้วก็ถือเป็นวันแบบรวมญาติอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปจัดวันอาทิตย์นะคะ เป็นอาทิตย์หลังจากวันพระจันทร์เต็มดวง ส่วนมากก็จะอยู่ในช่วงปลายมีนาหรือว่าต้นเมษายนนั่นเอง อีสเตอร์ก็จะเป็นช่วงเข้าฤดูใบไม้ผลิพอดีนะคะ ก็จะเห็นว่ามีดอกไม้นะคะ <laughs> It's okay มีเด็กๆมาเดินเล่นนะคะ ชายลินก็มองเขาใหญ่เลย ชาลินแล้ว ฉันหน่อย ชาลิน ยิ้มหน่อยค่ะ งง งงเหรอลูก ชาลินงงเหรอลูก ฮะ ชาลินงงเหรอคะ งงเหรอว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้อุณหภูมิก็จะประมาณสิบกว่าองศานะคะ สิบสาม สิบสี่ อะไรประมาณเนี้ย ก็ค่อนข้างอุ่นแล้วแหละ อืม แต่ เดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วค่ะ Let's go ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าเมืองนะคะ ถึงจะเริ่มเข้าสปริงยังไงก็เห็นไหมทุกคนท้องฟ้ามันช่าง มืดครึ้มเหลือเกิน อังกฤษก็ยังเป็นอังกฤษอยู่อย่างนั้น ก็ยังมืดครึ้มฝนตกบ่อยเหมือนเดิม แต่ก็ดีขึ้นดีกว่าตอนหน้าหนาวมากๆ หน้าหนาวคือ เป็น season ที่พลอยแบบเศร้าที่สุดแล้วอะคือมันไม่เห็นเดือนเห็นตะวันไม่เห็นแสงอาทิตย์อะไรเงี้ย คือมีปีหนึ่งที่พลอยแทบจะเป็นซึมเศร้าไปเลยเพราะว่าขาดแสงแดดขาดวิตามินมากๆนะคะ แล้วก็อย่างแชรินเนี่ยคุณหมอเขาก็บอกว่าให้กินวิตามินดีนะ เพราะว่าที่นี่เจอแดดได้ยากมากนะคะ เนี่ย ความครึ้ม ก็ต้องกินกันไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นอย่างเด็กเล็กอะ ถ้าไม่กินวิตามินดีขาดวิตามินดีขาดแสงแดดก็จะเจริญเติบโตช้าค่ะ ข้อดีของการอยู่ที่นี่กับลูกเล็กนะคะ เดินออกมาได้เลยเนี่ยดูถนนนี่ทุกคนถนนที่ไว้เดินอะคือมีความกว้างมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีขรุขระนะเนี่ย มีเป็นหลุม <laughs> เป็นกับระเบิดอยู่นะ แต่ก็โอเคอะคือเราก็สามารถพาลูกเดินเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยจนมาถึงตรงในเมืองเลยเนี่ย แผนของพลอยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเดินเล่นเนี่ยแหละใน Cabot Circus ตรงนี้ แล้วก็จะไปร้าน Flying Tiger เป็นแบบร้านของกุ๊กกิ๊กเผื่อไปดูว่าของอีสเตอร์มีอะไรบ้างน่ารักน่ารัก แล้วก็ กะว่าจะไปเดินเล่นร้านหนังสือด้วยอืมเดี๋ยวเจอไหนก่อนก็เดินอันนั้นแหละ อ๋อ แล้วอีกอย่างอาจจะไปดู Next เห็นมันมีลดราคาช่วงอีสเตอร์อยู่ อืม เจอเป้าหมายของเราแล้วนะคะ ก็คือ นี่เลยจ้า sale <laughs> at least fifty percent off ทุกคน มีหรือเราจะพลาดการมาเดินดูใช่ไหมจ๊ะ แชรินก็คือรอก่อนนะลูกร้านหนูอยู่อันถัดไปก็คือร้านหนังสือนะคะ <laughs> มามีขอเดินเข้านี้ก่อนหรือหนูจะหลับก็ได้นะ ตุ๊บตุ๊บ เรามาถึงแล้วค่ะ ร้านหนังสือ เดี๋ยวลองให้แชรินดูซิว่ามีเล่มไหนน่าสนใจเปล่า เต้น <laughs> อุ้ย มีคนเหมือนจะอืออะ อาจจะต้องไปห้องน้ำก่อนไหม เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว นี่พอเป็นเทศกาลอีสเตอร์ก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับอีสเตอร์นะคะ เมื่อกี้มีอันนี้น่ารักดี Easter Bunny น่ารัก เดี๋ยวให้ชาลินลองดู Egg Hunt น่าสนใจไหม มีด้วย มีปะคะอันนี้ เอาปะ สนใจไหมทุกคน เรื่องนี้ก็น่ารัก หกจุดเก้าเก้า ปอนด์ น่ารักดี ที่เคยบอกไปนะคะว่าแชรินคือพลอยพยายามตัดทีวี ไม่ให้ดูอะไรที่แบบเป็นเคลื่อนไหวมากนัก เราก็เลยจะใช้วิธีการดูหนังสือเอา เด็กเขาไม่รู้หรอกว่าอันไหนสนุกไม่สนุกอะมันอยู่ที่เรามากกว่า ใช่ไหมคะ นะ รู้แต่ว่าเขาว่าชอบเป็นสีสันค่ะทุกคนเนี่ยเขาก็ดูได้หมดแหละ แต่ว่าจริงๆถ้าเห็นจอเมื่อไหร่ก็คือตาวาวเหมือนกันนะคะ ต้องคอยเลี่ยง สนใจหนังสืออยู่เหรอคะ เอาเรื่องอะไรดี หืม มาอ่านเรื่องอะไรดี น้ำลายอย่าไหลลูก เดี๋ยวหนังสือเขาฟัง น้ำลายห้ามไหลนะ เฮ้ย พี่อันนี้เหมือนที่เล่นตอนเด็กๆเลยอ่ะ แต่มันน่ารักกว่าทุกคน อยากได้เองอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ หกปอนด์ โอ้ my god ทุกคน ใครคุ้นบ้าง แจ็คกาลีนวิลสัน คนนี้คือนักแต่งแบบที่อ่านตั้งแต่เด็กๆอะแต่มีเรื่องใหม่เยอะเลยอะเดี๋ยวนี้แต่ยังสนุกไหมอะแต่ตอนเด็กๆอ่านแล้วสนุกมาก มีคนงงแงแล้ว ไม่ได้งงแงหรอก น่าจะอยากเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือเปล่าอาจจะอึ แชริน ลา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 ว่าไงอะ ว่าไงอะเดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไป ไป นี่ proudly present ห้อง family room ของที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแพมเพิร์สแชรินก่อน อืม ตอนนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนทุกแผนนะคะ เพราะว่าแชรินอึวันนี้อึสองรอบอะอึเยอะมาก วันนี้ออกมาเยอะมาก โอ้หิวหิวสุดๆ ร้องเลยเศร้าเลย ก็โชคดีว่ามา Family Room พอดีเนี่ย มันก็จะมีบริเวณที่แบบเป็นที่นั่งให้นมนะคะ นี่ แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้น โอเค เอามาแผนนี้ก่อน มาให้นมก่อนเนาะ แล้วเสร็จปุ๊บจะไปทำอะไรค่อยว่ากันต่อ โอเคค่ะ ไป พ่อมาแล้ว พ่อมารับแล้วนะคะ ดีใจไหมคะ
ไม่รู้เรื่อง
พ่อมาแล้วนะคะ ตอนนี้สถานการณ์อยู่ในความสงบ คุณพ่อก็มารับพวกเราแล้ว แล้วคุณพ่อก็อยากกินโดนัท นี่ อันนี้จะเป็นรสเฉพาะอีสเตอร์นะคะ นี่ แล้วก็มีอันนี้น่ารักยูนิคอร์นแต่ส่วนมากที่พลอยกินอ่ะจะเป็นอันที่เป็น strawberry and cream ส่วนพี่ชาร์ตกินอันนี้จ้า Biscoff น่ารัก แต่ไม่รู้จะหลับได้เองหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้น เมื่อกี้ไปร้านหนังสือชอบนะ แต่ลีน่าชอบ จะหลับแล้ว ดูดิ หลับแล้วน่ะ เห็นไหม
เออพี่นะพ่อพี่นั่งทำงานอยู่นี่
ตอนนี้คือเราออกมาจาก Krispy Kreme นะคะ เพราะว่าแชรินหลับ เราก็เลยออกไปเดินเล่นกันดีกว่า ปล่อยคุณพ่อนั่งทำงานนะคะ คุณลูกตื่นแล้วเราค่อยเดินทางกลับบ้านกัน ปิ้ง นี่คือบรรยากาศของบริสตอลนะคะ ช่วงอีสเตอร์ แล้วร้านที่พลอยอยากมานะคะ ก็คืออันนี้เลย Flying Tiger ตุ้ม นี่ Happy Easter มันก็จะมีของน่ารักน่ารัก เต็มเลยอ่ะ เข้าไปดูดีกว่า อีสเตอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบสัญลักษณ์เป็นรูปไข่แบบนี้ ส่วนมากข้างในไข่ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์อีกอันคือกระต่าย น่ารักมาก ดึงดึง วันนี้นะคะจะเป็นซุปผักที่ทำไว้เมื่อวานนะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้มที่เหลือจากเมื่อวานเหมือนกันมาผสมด้วย เดี๋ยววันนี้จะป้อนเอานะ <laughs> หวานนะ มันหวานจากหอมใหญ่อยู่นะ หม่ามีว่า งงๆอยู่ใช่ไหมกินครั้งแรก หม่ามีเป่าให้ก่อน เป็นไง โอเคแล้วนะ โอ <laughs> เคแล้วนะคะ happy แล้วนะคะ โอเค ไปกินต่อนะ เพิ่งแกะของเล่นมาใหม่นะคะ อันนี้มีคนให้มา แล้วเพิ่งจะได้เลิกมาแกะใหม่ เดี๋ยวลองมาประกอบกัน หาผ้าหลุดแล้วลูก แพรินเปลี่ยนเสื้อทุกกี่ชั่วโมงไม่รู้ เพราะว่าฉี่แล้วเปื้อนเสื้อตลอดเลย เพิ่งเห็นน่ะ มันต้องใช้ไอเนี้ย อ้า แคริน ขอมามีโชว์นี้ก่อน เนี่ย เดี๋ยวต้องให้พี่ริชาร์ดมาทำให้ดีกว่า รอคุณพ่อก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวป๊าป๊ามาทำให้นะ สวัสดีเช้าวันEaster วันนี้มีคุณพ่อมาด้วยนะคะ
ใช่วันนี้เหรอ
ใช่ <laughs> Good Friday แบบซ้อมซ้อม Easter จริงๆ Easter มันคือ Easter Sunday ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่หยุดแล้ว หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคาร
จันทร์ด้วยจันทร์อังคารด้วยแต่ผมมีงานค้างต้องทำ
วันนี้
<laughs> ต้องส่งวันอังคาร
<laughs> คุณพ่อก็จะอยู่แค่แวบๆใน YouTube เราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็เลยออกมาข้างนอกนะคะ มาหาอะไรกินสามคน แน่นอนมีแชรินอยู่ด้วย แชรินผู้ซึ่งน่าจะง่วงนอนอยู่นะคะ <laughs> ลมแรงมากคือจริงๆ Easter ที่พลอยบอกไป มันต้องแบบเริ่มเข้าสปริงแล้วถูกป่ะ มันต้องแบบอุ่นขึ้นแล้วอืมอืม
ไปอยู่อาทิตย์นี้ฝนตกหนักเลย
อืม
ไปทำงานแล้วลำบาก
อืม
เปียก อันนี้ก็น่าจะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ร้านอาหาร <laughs> งง งงอย่างเดียวเลย เห็นจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือ Wingstop นู่นนะทุกคน <laughs> แต่วันนี้คนเยอะมากเลย มันเป็นวันหยุดอะ ก็แอบเสี่ยงอยู่ว่า <laughs> เราจะได้กินไหมเนี่ย
โอ้โหมานอกร้าน โอ้มานอกร้านอ่ะ
โอ้โห โอ้โห จริง เพิ่งเห็น ดูดิ โอ้โห คนเยอะจริง คิวออกมานอกร้านเลย โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว
มันคือรถอะไร
คนเยอะมากเลย มีอันนี้เป็น tenders นะคะ แล้วก็เราสั่งเพิ่มมา มีหลายรสชาติ แล้วก็มี wing แล้วมีเฟรนช์ฟราย อร่อยมากทุกคน มันคือไก่ทอดเนี่ยแหละ ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายคือที่สุดแล้ว แล้วก็กินคู่กับ ranch แล้วก็มี honey mustard นะคะ แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์คือแชรินยังโอเคอยู่ มีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่โต๊ะข้างๆนะคะ แชรินก็เลยคอยมองเขาอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
ใครที่บอกว่าแชรินไม่ร้องไห้นะคะตอนร้องก็มี
น้ำลายไหลน้ำลาย จับมือจับมือ จับมือจับมือ
อย่างตอนนี้คือง่วงนอนค่ะ
ดีขึ้นยัง
เดี๋ยวเราจะพาไป Family Room ไปให้นมเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็กล่อมนอนแล้ว
โอเค โอ้โห
ง่วงแล้วเนาะลูกนะ
เยอะแหละ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราคงต้องขอลากันไปก่อนนะคะทุกคนวันนี้มีแดดนะคะ เราเลยลองมานั่งปิกนิกกันนิดนึง <laughs> พร้อมไหมคะ ชาลินพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ ไป เดี๋ยวแชรินจะนั่งดูพี่ๆเขาเล่นของเล่นกันก่อนนะคะ พี่ๆอยู่ตรงนู้น นู่นเลย วันนี้เรามาเป็นผู้สังเกตการณ์กันก่อน โอ้โห สวยจังเลย ภาพสวยจังเลย คุณพ่อกับคุณลูก ใช่ไหมคะ
<laughs> ชาลินชอบเหรอ
แชรินชอบ เย้
มาปิกนิกครั้งแรก จริงๆก็ครั้งที่สองนะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาโตแล้ว
ครั้งนั้นหนึ่งเดือนเองตอนที่มา
อืม ตอนนี้เขารู้เรื่องแล้ว แล้วเขาก็ดูนู่นดูนี่ แล้วก็ดูวิวด้วย ดูบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
แชรินนะ แชริน
อืม อืมอืมอืม
รูปนี้สวยมากเลย
อืม
ทั้งสีฟ้าทั้งสีเขียว
อืม
รูปนี้ก็สวยนะเนี่ย อุ้ย
ได้แค่นี้หรือเปล่า
เอาเร็ว สงสัยรถหยุด